สวัสดีครับ ดองของเล่นกลับมาอีกแล้วกับกล่องสุ่ม BOOM ใช่ไหม ใช่สิสะกดแบบนี้แหละครับ อ่านว่า Heavy Style นะครับ Volume หนึ่ง โคบูมนะครับ มีอะไรมั่งรายละเอียดขอดูก่อนนะ อืม เป็นแบรนด์ของ Interstellar Animation นะครับ Product Name ชื่อ Boom โคบูม Volume หนึ่งนะครับ Material เป็น พี วี ซี เอ บี เอส แล้วก็ Paper อ่าฮะ ก็คือเล่นได้คือ สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ อืม เอาง่ายๆก็คืออยู่ประมาณจีนอ่ะ จีนผลิตปะใช่ไหม ชางเวยใช่ไหมชางเวยนี่ จีนผลิตนั่นเองนะครับ โอเค ด้านนี้ ด้านนี้ไม่มีอะไร อ่า ด้านนี้ อ่า ดูกันชัดๆ หกดีไซน์ แล้วก็สอง Secret มีอะไร มี Guardian Boxing มี Wolf ไม่รู้แปลว่าอะไรนะ แล้วก็มี White Blade มี Rebel มีเซอร์ อะไรวะ เซอร์เวทุสเหรอ อะไรวะ เออ เซอร์เวจูด เซอร์เวจูดก็ได้อะ Crazy Flame กับ Crow Flame นะครับ ผมเอามาจาก เอ่อ ตู้คณะบล็อก เพราะว่าเพิ่งดูหนังมาแล้วก็ลงมาเห็นว่ามีซีรีส์นี้พอดีก็เลยจัดมาเลย โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลง ไปจ้า ปาบเขาให้ อืม อยากได้ตัวอะไรเหรอ จริงๆก็ชอบสี Boxing ไม่ Boxing ก็เลยเออ อะไรก็ได้ สวยหมดอะดูแล้วนะครับ ถ้าได้ secret ก็ดี อืม มัน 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 อ๋อ มันมาแบบว่าเห็นเลย โอ้ โอเค เนี่ย มาแบบนี้นะครับ ในกล่องก็หมดแล้วนะ ไม่มีอะไร สวยดี สวยดี อืม ตั้งไว้ อ่า ในกล่องมีอันนี้นะครับ เหมือนเป็นการ์ด อ๋อ ไม่ใช่การ์ด เป็นที่ยืน แล้วก็มีมือที่ใส่ อ่า มือจับนะครับ มีดาบ ผมได้ตัวอะไรวะ อ๋อ ไวเบรด โคตรเท่ว่ะ เออว่ะ เท่เท่ อันนี้เป็นการ์ดที่ได้นะครับ เนื่องจากกล่องมันยับมานะ ก็การ์ดก็เลยยับ เออ เสียใจนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ซีเรียสมาก บูม ไวเบรด มาดูตัวกัน สวยดี มีพลาสติกสองชั้นที่ใส่มาให้นะครับ อี อี อ่า โอเค อ่า เรียบร้อย สวยงามอะสวยสวยสวย เอ่อ ผมสุ่มตู้คณะบล็อกมามันสามร้อย หกสิบ อืม อ๋อ แกะง่ายเพราะเขาทำปะมาให้นะครับ อืม โอเค นี่นะ อ่ะ ดูลักษณะหน้าก่อน หน้าก็ประมาณนี้ ทำ อ่า คิ้วขมวดหนึ่งข้าง แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็น อ่า หัวชนวนระเบิดนะครับ ข้างหลังเขียนว่าบูม แล้วก็มี อ่า ตำหนินิดหน่อย ปัดออกได้ไหม ปัดออกได้ ช่างมัน แล้วก็มี แขนที่เสียบกับขา นะครับ จริงๆยืนเองได้ไหม ยืนเองได้ โอ้ย ขอเก็บนี่ก่อน อ่ะ ยืนเองได้นะครับ ความสูงอยู่ที่เท่าไหร่ สิบเซน สิบเซน ความสูงที่สิบเซนนะครับ เทียบกับอะไรดี ไม่ต้องเทียบแล้วกัน อย่าเทียบ ส่วนอันนี้เป็นฐานนะครับ เห็นไหม มีรอยปะฉีกง่าย แค่นั้น จบนะครับ อืม ก็คือยืนแบบนี้ อ่า ยืนแบบนี้ นี่เอง อ่า ยืนแบบนี้ จริงๆฐานก็ไม่จำเป็นก็ได้ แต่ว่าถามว่า มีก็โอเค โอเค ยืนมั่นคงดี แล้วก็อันนี้ก็คือมือที่ให้มาเพื่อถือดาบนั่นเองนะครับ มือหน้าตาแบบนี้เป็นล็อก ถือ อ่าฮะ อ่า นี่แบบนี้ก็คือถือดาบไว้ ดาบก็เช่นกัน สวย สวยดีนะ สวย โอเค จริงๆเห็นมา เห็นแค่คนเดียวมั้งในกลุ่ม ตอนนี้ก็เหมือนกับว่า ไป ฮิตกัน ตัวที่คนอื่นเขาเล่นนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือ ไม่มีใครเล่นก็ดีอ่ะ อ่า เย็ดเค โคตรโดน บอกเลย สวย ประมาณนี้ อันนี้ถือดาบแล้วเป็นแบบนี้นะครับ ฟิง กล่องหลบหน่อยฟิงนี้ข้างหลัง ก็ ฟิงนี้ข้างๆนี้ข้างหน้าว้า โอเค จบการรีวิวสำหรับกล่องสุ่ม BOOM โคบูม volume หนึ่ง Heavy Strike นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ